This or That กับชาว TumWebSME เริ่ม เปิดเว็บในมือถือครับ
ในคอมค่ะ ในมือถืออยู่แล้ว
ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์
แชทค่ะ ชอบคุยแชทค่ะ
เว็บเรียบหรูครับ
เรียบหรูค่ะ เรียบหรูเหมือนกันค่ะ
โหลดเร็วครับ
โหลดเร็วค่ะ โหลดเร็วเหมือนกันค่ะ
มีหลายหน้าแยกชัดเจนครับ
หลายหน้าดีกว่าค่ะ หลายหน้าเหมือนกันค่ะ
โหมดมืดครับ
มืดค่ะ มืดเหมือนกันค่ะ
เมนูอยู่ด้านบนครับ
ด้านบนค่ะ ขวามือค่ะ
ไม่มีอะไรมาเด้งกวนใจครับ
ไม่มีอะไรค่ะ ชอบส่วนลดค่ะ
ซื้อผ่านแชทครับ
มีตะกร้าค่ะ มีตะกร้าค่ะ
กดค้นหาบนเว็บครับ เพราะว่าขี้เกียจเลื่อนมันตาลายมันเยอะเกิน
เลือกเองค่ะเพราะชอบดู เลือกเองเหมือนกันค่ะเพราะชอบดู
ชอบดูอะไรค้นหาก็ดูได้เหมือนกัน